โต๊ะไปต้นมึงม่วงข่อยสิย้ายไหม
เออข่อยจะเอาหมองนี้แล้วข่อยบ่ไหว
บ่ไหว ข่อยสิมาหม่องนี้แล้วข่อยกะ
เออจะเอา
ยังมาร่วมน้ำกันซะเนาะ
แม่น
มุงโต๊ะอันนี้เป็นมุงตั้งเลย
โดย
เดี๋ยวเฮ็ดมุงนี้แหละ
มัน มันกะสิง่ายแน่เนาะ
แม่นพอมันห่มเลยก็แขกคนเพิ่นเพื่อเขาสิแจกแล้วนะเนาะมันหลายคนเนาะ
แม่นแม่นอันนี้คือยังไปกั้นกบกั้นเขียดมาบ่
การกบการเครียดการอึ้ง
เออ ไข่กบไข่เขียด
อ่าตื่นแต่หาโมงหมดดิ
เต็มคืนนี่แล้วว่าการกบการเครียดว่าเนี่ย
เออ เอาเอาเอาคนมาคนมาเบิ่งมาเบิ่ง
อ่ะ
โดย
อ่ะเดี๋ยวให้บอจันมาคนเนาะ
โดยอ่ะ เนาะโดย กะทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงวัดสุสุสุคนเนาะกะยินดีต้อนรับช่องสบุญบ้านนาอีกแล้วหรือว่าแม่น้องน้ำผิงเนาะโดย พอดีเอาเข้ามาพอดีพ่อพี่น้องเลย เอาเข้ามาเนาะ เข้าที่ว่าที่ว่าสิมาลงทานแหละทางสบุญก็สิได้เอามาโฮมเต้าโฮมกัน อยู่ที่บอกแม่ครัวแผนกแม่ครัวเพิ่นเนาะ นึกว่าให้ทั้งอนาญาเพิ่นซันให้พี่น้องเลย หลังจากที่ว่าเข้าเนาะ สิ เอาไอเอามาเพิ่มอย่างละถุงก็ได้พอเอ้ย เนาะ เพราะว่าเพิ่นป้าถือโคกใหญ่ โดยโอ้ทางแผนกแม่ครัวเพิ่นเนาะ เดี๋ยวจะได้บอกให้เพิ่นนี่ได้จัดแจง
บอกมอกมอกอะไรเคยกินบ้านกินแล้วเอา
เนาะ นี่ก็
เอา
นี่ยกไอ้บัตรแก๊สได้
เอาเลือกสีปะ
บ่เอายกบัตรแก๊สได้ก็ได้
อ่าได้แค่ได้
โดย
แค่หนึ่งได้ป่ะ
โดยแก๊สหนึ่งเลย เนาะผู้ใดไปบอกให้ทางแผนกแม่ครัวเพิ่นให้เพิ่นจัดการให้ เอา ไป นี่จะเป็นน้ำเนาะอ๋อโตทองพี่ก็เป็นแต่แซ่บแท้
แม่
อ๋อ
เครียดอะไรกับที่แบบลาเลย
อ่า
ไว้ใส่ก่อน
โดเฮ็ดบุญน้ำการเฮาสิมาให้เพิ่นใส่ผ้าขาว
ไว้ใส่มันนี่บ่
ไว้นี่ใกล้บ่ เฮาสิมีรองเท้าเดี๋ยวเฮามารวมบ่ให้แม่พุ่นบ่พุ่นพุ่นพุ่นไปตรงนี้ทางพุ่นก็ได้โอ้โหวงเพิ่นจัดผ้าขาวพุ่น โดยไป
ไอ้เดี๋ยวไปเอาแล้วก็เถอะ
เอาเฮาโค้งพุ่นก็ได้โค้งหมอเพิ่นจัดพุ่น
เจ้า เจ้าเจ้าจะประกาศบริยาย
ใส่ผ้าขาว
เออ
โดย
น้องบอย
โดยนุ่ม
เออเอาไปไป
นุ่มหน่อยแล้วก็มีขวมีแล้วก็ข้าวกล้อง
มามาสิหับมานำนี่
โดยนะ
ไปบ้านนี่นี่จะถ่ายแกะ
เอาเอาเอาเพิ่มอีกก็ได้
นี่แต่อันนั้น
โดย
อ่ะเด้
เนาะ
อ
อ่ะเนาะเอาเพิ่มอีกอันใดอย่างอย่างละเศร้าก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอาอีกอันอย่างละสิบ
เออ
อันนี้ข้าวผัดอันนั้น
บ่มีได้
อ้าวให้ได้พูดน้ำกันเด้อทำน้ำสู้เด้อ
โดย
เก่าเด้อ
โดยเนาะ อ่ะ อีขวบมีที่เขาสิมาแจกโรงทานน่ะแต่ว่าเขาสิให้ใช้
โดยโดยโดย
เป็นถวายก่อน
เอาบุญนำกันเด้
เอาบุญน้ำกัน
อ
เออ มีปฏิเฮ็ดงาม
เออ เฮ็ดเองบ่
บ่
เออเอามา
ไปรับ
เอามาพี่โลกคนไปยายทางหน้า
เออ
อ่าเฮงเฮงเฮง ให้ได้กดไลค์กดแชร์หลายๆเด้อ
โดย
ขอบใจขอบใจขอบใจหลายๆ
คือในหม่องนี่ที่ว่าเพิ่นจะสิใช้ผ้าขาวบ่
ฮะ
หรือว่าหม่องกันแจกบ่นี่นะ
บอกแจกน้ำใส่ผ้าขาวน้ำแบ่งจะได้แบ่งไปใส่
โอ้ยเพราะว่าเขาอยากใช้ผ้าขาวนะหม่องหม่องเพิ่นจัดนะ
เออเอามามาแบ่งไปใส่ผ้าขาวน้ำมาคนนี้เช้านี่
โดย
แล้วนี่เอาไปใส่น้ำลงกระถางเลยให้ยา
โดย โดย
เด้อสิบริหารให้เด้อ
โดย
ได้ได้
เดี๋ยวทั้งผู้ใดทั้งโต๊ะเขาเขาจัดอยู่ทั้งพุ่นโชว์หนึง
เด้อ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 
<laughs> เดี๋ยวรอให้เพิ่นซันข่าวอย่างแล้วก่อนยังเปิดเนาะ
โดย
งาน
เพราะว่ามันสิมีผ้าขาวอีกมื้ออื่นแหละสิแบ่งครึ่ง
โดย โดยโดยแล้วแต่บ่หมายทางเอื้อยเลย
โดย
โดยเอาบุญน้ำกัน
เนี่ยใกล้แล้วบ่เนี่ยใกล้สิเพิ่นสิย่อไปเพิ่นแล้วบ่
แม่นสิบเอ็ดโมงจะหน่อยสบายยันน้ำเจ้าอายุหอบยันน้ำกันเลย
โดย
ได้
เนาะ อ๋อตัวเห็ดแบบสวยงามมีดี
เนาะ
เฮ็ดแบบสวยงาม
ปุ่นทั้งแผนกแม่นาตำ พี่น้องบ้านพีนเนาะ แต่ภูงามๆไปเบิ่งก่อน แต่ว่าเจ้าไปหาหม่องจอดก่อนก็ได้ว่าตรงนี้เอ้ย
เดี๋ยวไปที่ขึ้นไปจอดพุ่นนะ
อืม ป้าขายแล้วบ่ตามนี่เนาะสบายดีเด้อเนาะคือมีแต่ภูงามๆจับๆงามๆแท้พี่น้องบ้านพีนนี่ป้า ปากแดงปรูปลอย งามก็อยู่ชิมหาอีก ป้าโธ่
ซ้ำนี่เลยกำลังดีกำลังงาม
อ่ะเนาะ โอ้หอมแทบปลาเล็กนี่
ประเด็กแซ่บได้ประเด็ก
จองเลยเด้อมาแล้วจะครบ <laughs> อ่า คือหมอง
ลูกซีนก็มี
พันพี่ หนึ่งบ่หนึ่งบ่ หนึ่งแล้วสิย่างนะนะทอดบ่โอ้
เต็มแล้วเนี่ยเฮ้ยตั้งที่เจ้านะ ไทยแน่ไทยแน่ไทยแน่
มาต่อแถวได้เป็นยังเนาะโตว่างนี่ได้เอาข้าวกล้องเอายังมาจัด
เน่ลูกซีน
อืม โดยมีข้าวกล้องเหรอ ปาโต
ซีนลูกซีน
ลูกชิ้น
เอ้ย เข้ามาเข้ามาสิถ่ายถ่ายอันนี้ก่อนถ่ายอันนี้ก่อน
อืม โดยโดย
เพียงกันนะ เอาแล
ลูก้ชิ้นลูกชิ้นทอด
วมา หาเนี่ยเข้ามาพี่นะ
อลี เป็นครึ่งกระทัง
ค่ะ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 ใครได้บุญหลายๆรวยกว่าเก่า
เนาะ ค่ะ
มาเนี่ยเข้ามาเนี่ยเข้ามาสิถ่าย
ให้ขอให้จบๆงามๆกว่าเก่าเนาะ
เออ ใจแล้วนะ
เอาแผนกแม่ครัวเนาะ
อันนี้มีแต่ผู้งามๆเขาเนี่ยเข้ามาอีกหน่อยหนึงเอ้ย
อ่า
ไปลงเฟซให้ไทยบ้านไซอุดมเบิ่งมาเลย
จะอยู่โอ้เอ้ยอยู่ใช่อุดม
ไซอุดมเซโนค่ะนี่แหละ
โอ้อยู่เซโน
เอาแบบนี้บ่เฮ้ย เออเด็กๆงามมาลีอ่ะเดินยิ้มเดินหนึ่งสองสาม
อืม อ่า อ่ามีอย่างที่โตเอาออกมาให้เบิดบ่ดิ โอ้พี่ยาเราออกไม่ว่าเราความยิ้มความขายความงามความหยังวันนี้
ออกมาเนาะ
ทั้งนุ่มทั้งยิ้มเลย อืม หอมหอม จักมือจักมือมันเปิดตำให้นึกว่าพายามาแล้วก็ตำให้หรือบ่
ตอนนี้เพิ่นว่าว่าให้เป็นโรงทานนักเรียน ทอด หาเด็กน้อยทอดแล้ว
โอ้เด็กน้อยพ่อไหนจังตำตำให้แขกจักมือเด็กน้อยพ่อ
จักโมงเลยเด็กน้อยทอด
บ่ายโมงสองโมงโอ้
มาแห่แล้วเราก็พ้นไปโมงเนาะ แล้วเราก็ทอดเลย
โอ้โดยโดย ปีนี้แหละเขาจะแจกของเขาก่อน ของเขามีข้าวกล้องข้าวผัดแล้วก็ขัวมี ฮะ ช่องที่ถ่ายเจ้าตอนนี้แม่น้องน้ำผิงเป็นภาษาไทยเด้อ โดยแต่ว่าช่องไงดีดันช่องสบุญบ้านนา โดยถ้าช่องตัวนี้หันแม่น้องน้ำผิง เป็นภาษาไทย เบิ่งรถงามวัดทุกคน ประมาณบ่ายโมงครึ่งเพิ่นจะเปิดตำเนาะ หรือว่าใครสนใจอยากมาลงมือตำเองเพิ่นก็แย้มเฮ็ดคกแล้วแตกแล้วอะ โอ้
คกปีนี้นะคักเลยคกเซียนเลย
แต่บี้แล้วเบิ่งสิหลายปีอยู่นี่ เนาะ พี่น้องบ้านพีนเนาะ บ้านไก่เฮือนเคียงหักแพงกันไปพี่น้องเลยกันได้มาแผนกเม็ดครัวตำ ตำอย่างเดียวสายตำนี่
สายตำแล้วก็สายอันทอด
สายทอด
ลูกซีนทอด
โดย
แจกแจกแล้วจะทอดก็คายออกคาย
ขายออกไปเรื่อยๆเนาะ ไปมาเบิ่งทางแผนกเพิ่นจัดผ้าเข้าทางนี้เนาะ โดยสบายดีเด้อเนาะโดยแผนกจัดผ้าเข้างามเนาะงามคือ
เรือผ้าขาวไม่กินได้
เดี๋ยวผ้าเข้ากิน โดยโดยอ่ะกินโนด แล้วมันเดืออะไรเอาแล้ว จักผ้าทั้งหมดนี่แม่
เช้าไป
เช้าไป
มาเตงใหม่ดิ
อ๋อ
เต่งบ่ได้
น้อยกว่าปีกายนี่บ่
ชาวบ้านท่านลงมา
โอ้นี่คือผ้าขาวที่เขาแต่งอยู่ในวัด
เออแม่
โอ้
ชาวบ้านท่านลงมาได้
โอ้เพราะว่าเขาว่าปีกายนี่ฮอดจักร้อย จนมุมีหม่องว่างปีกาย
โอเคเด้คนมาเด้ย่าลาวคนนี้ลาวมา
โดยนั่นก็เป็นพัดมีเขาพัดเพิ่นก็ใส่ที่มีหยังคนที่มาเฮ็ดลงทานก็มาร่วมกัน ใส่ผ้าขาวเอาบุญน้ำกันเนาะ โดย ผ้าขาวคอยพี่น้องเอ้ย อ่ะ อ๋อ มาแจกอย่างน้อนี่
เอ้ยเขาจะได้ที่นี่แท้เนาะ
คือยังไงนะ
โฆษณาหมอ
โฆษณาห้องหมอบ่อยากปันไดแล้วบ่อยากไปห้องหมอนี่
เนาะเขาว่าหมอกันเนาะ
เออ
ไปหาเพิ่น
<laughs> อ่าฮะอ่ะโฆษณาห้องหมอใครเป็นยังอยู่บ่
โยคำเว่ามันกะสิมีคือทุกคนนี่เนาะ
เบิ่งเบิ่งอาหาร
ขันเนาะ
อาหารที่เป็นเฮ็ดเนาะ
เพิ่นขันมาสิไปแล้วฮะ
มี ลาบซีนข้าวจีเนาะ จีใส่นมอะไรพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีว่องว่างกระซ่อนกันแน่นี่
ให้หลักหน่อยมา อ่าตอนนี้ให้พี่น้องเอ้ย
มาฝากน้ำเนาะ
ให้เพิ่นทั้งครูบาเพิ่นสันข้าวสันน้ำแล้วเนาะทางสบุญก็สิได้เปิดโรงทานให้พี่น้องเอ้ยบอกลูกบอกหลานเด้อแม่เด้อเนาะทางสบุญมีข้าวผัดใส่ไก่ทอดแล้วก็ขั่วมี แล้ว
เฮ้ยทั้งแม่เพิ่นบอกนะ
แล้วก็มีน้ำที่ นี่แหละน้ำส้มขวดน้อยเนาะ โดยหลังจากที่ว่าเพิ่นสันเพลแล้วก็สิเปิดโรงทานเลยเฮาก็ อืม อ่าทำแผนกหั่นแผนกซอย อ่าเนาะ
คือว่าแม่ไปก็อ่านเนาะ
วันนี้ <laughs>
คือว่านึกว่าไงว่าคุณเนาะ ว่าผมมันบริจาคใครได้
เอ๊ะ โอ้มะวงแจกจ่ายเนาะ โอ้
ทานทานโอ้ยเอาเยืองจะโอ้
โดย อ่ะหมายความแบบว่าแต่ละคนเนาะบ่คือกัน บ่อะไรบ่เราแม่เอ้ย พอแหละมันเชียนนะหก เนาะ อ่ะ ก็ตอนนี้ ที่เฮาเวียนนี่เวียนเวียนอย่างใดนะ เจ้ายังบ่ฮู้บ่ ฮะ เอ้า แล้วเดี๋ยวสิหน่อยก่อนเลยที่เฮาเวียนนี่เวียนเวียนอย่างใดอย่างห้องกลุ่มนี่
หอมแล้ว
อ่า
นักลายมัน
บ่ได้จังตำ คือน้ำลายเอาอะไรคือน้ำลายเอื้อง เนาะ
เอาบัตรค่ะ
อ่า ทากดีปลาแดก ปลาแดกกับปูร้อยได้เนาะ
ปลาแดกกับปูลอยได้แซ่บได้ ไม่ได้เงินกับไปกดกระโดดเด้อ
แม่นบ่
โตโคตรเต็งที่ไปกินอเมซอนโต
ก็เอาเผื่อได้สิ อ่ะเนาะให้พี่น้องเลยนี่ก็คือ แจกจ่ายทางพี่น้องเฮามาเบิ่ง ผมหงห้อยก่อนให้พี่น้องเลย แต่ว่าทางป้าเพิ่นกางโต๊ะไว้ผู้แดดเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิเบิ่งก่อน ว่า ลงมือเด้อบ่ทางนี้
ลงมือซอกซอก
โอ้สบายดีเด้อเนาะโดยซีมันก่อนว่าผ่านหรือบ่ผ่าน
ผ่านผ่านผ่านแซ่บแซ่บ
พออยู่ที่เวียนนี่ยังบ่ฮู้อยู่บ่ว่าอื่นน้ำลายเอื้อกอยู่ โดยอ่ะเนาะเดี๋ยวจะไปเบิ่ง ไปเบิ่งหม่องที่ว่าเฮาสิวางโต๊ะวางตังสิสิแจกข้าวก่อนให้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ทางบ่อจันกำลังจัดสถานที่เนาะ จัดสถานที่ว่าสิหม่องใดเพิ่นสิลง โอ้ วันนี้ถือว่าบ้านเมืองของเฮาค่ะพี่น้องเลยได้มา เนาะ อืม คือผ้าขาวที่เพิ่นจัดไว้นี่ซาวเพิ่นว่าเนาะ ซาวผ้า ของนั่นก็หม่องหมูเข่าเนาะเอาเข่ามาหมูมายัง อ๋อ หมอจันเพิ่นจะเอาลงนี่บ่เอาโฮมนี่บ่แม่ได้เหมาะแล้วโฮมนี่ อืม เดี๋ยวทางสบุญก็สิได้ย้ายใหม่อยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ทางหลานสาวผู้เล่นมาหาได้หลานสาวกะ สบายดีลูกสบายดีป้าลุงก่อน จะคือบ่ไปโรงเรียนมานี่ มาเล่นบุญบ่ ให้บังดูมาป้าเด้อ อีหลาคือบ่ไปโรงเรียนลูก บ่
ไม่ยินบุญ
มาดิ่นบุญมาแรงดิ่นก็ไล่อยู่ดอก มาแรงก็ดิ่นได้อยู่ พระเอ้ยชายเอ้ยชายเอ้ยชายสิพอนะมาบังดูลูกมูลานชายคนนั้นมาบ่พี่
อยู่นอนดู
เอาเฮ้ยพี่ โอ้ลานสาวลานสาวใหญ่พุ่นน่ะ แต่สิพอดจักมุ่งนี่
ประมาณเทโบเทโบ
อ่ะสบายดี
สบายดี
จักมุ่งพอดนะ
เพิ่นได้ยินเพิ่นว่าว่าตอนเที่ยงนะสอบเบิ่งประมาณเทโบเทโบได้ตอนได้จะพอดอีกนะพอดแท้
โอ้ตอนเที่ยงนี่มาชอบ ทดลองก่อน อย่าลืมบทบ่เอาลองให้ป้าเบิ่งอยู่ท่าแล้วจะเต้นนะ
แบบ
เบิ่ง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 
บิวบิวบัว
สามท่า
บิวบัวได้นอนอยู่เฮือนเนาะ แม่แม่ใบนอนอยู่เฮือนใน
เอา บิวน่ะนอนอยู่เฮือนในแม่ใบออกนอนเฮือนนอกบ่เออบ่เบิ่งเบิ่งเออชายพ่อดูยืนดูยืนยืนยืนอ่ะพ่อเดี๋ยวป้าเบิ่งดูลูกท่าอะไร
ท่าที่หนึ่งเฮดซี่ ท่าที่สองเฮดซี่หยวดสามบาท
โอ้ท้ายสาม
ท่าที่สามเฮดซี่
มีจักท่า
มี ถ้าถ้านวดตัวซี่นะบ่เอาก็ถ้าถ้าบ่นวดตัวชีวิตนะบ่เอา ถ้าสมมติเป็นสามท่าน่ะ
เออ
ท่าซี่อีกแล้วก็เป็น
เอาเอาจักบาทเอาจักบาทเอาไอ้มาจักได้สองสามท่าดูบังดูเห็ดเห็ดคือใจพรนะหนึ่งสองสาม
ตัวที่หนึ่งเฮดซี่เอาที่สองท่ามา
อืม
แล้วก็เฮดซี่
อืม โอ้
ท่าที่สามยกยวกก่อนแล้วก็ยกยวกขานี่แล้วก็เฮดซี่
หยกหยก โอ
เสียงเพลงขึ้น้มาแล้วก็เฮดคือเก่าจังซี่อีก
อ่านเก่งแล้วสันหลานสาวค่อย อ้าวป้าสิบไปใส่แล้วบ่นี่สิท่าเบิ่งหลานพอด เนาะเอ้า หันมาบัดนี้มีแต่คนโตนเดียนเฮ้ยบาทดี <laughs> มีแต่คนโตนเดียน โอ้จังพ่อน้องพิงเนาะจังหนาบูดมือนี่ เนาะ โดยอ่ะ คนคนได้อีหยังมาทางบ่อจันกับแม่น้องเซอร์เนาะ
โอ้ยหลากหลาย
โอ้ สบายดีเด้อ โดย
เออใช้หมู่ของเจ้าอยู่ใช้
อ๋อ ของข่อยนะรถยังจอดอยู่แต่ป้าแล้วกลางโต๊ะไปต้นมึงม่วงข่อยสิย้ายไหม
เออข่อยจะเอาหมองนี้แล้วข่อยบ่ไหว
บอย ข่อยสิมาหมุงนี้แล้วข่อยกะ
เออเดี๋ยว
อยากมาร่วมน้ำกันซะเนาะ
แมน
มุงโต๊ะอันนี้เป็นมุงตั้งเลย
โดย
เดี๋ยวเฮ็ดมุงนี้แหละ
มัน มันกะสีง่ายแน่เนาะ
แม่นพอมันห่มเลยก็แขกคนเพิ่นเพื่อเขาสิแจกแล้วนะเนาะมันหลายคนเนาะ
แมนแมนอันนี้คือยังไปกั้นกบกั้นเขียดมาบ่
การกบการเครียดการอึ้ง
เออ ไข่กบไข่เขียด
อ่าตื่นแต่หาโมงกูสิ
แต่พื้นนี่นะว่าการกบการเครียดว่าไง
เออ เอาเอาเอาคนมาคนมาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้
อ่ะ
โดย
มาเดี๋ยวให้บอจันมาคนเนาะ
โดยอ่ะ
เด้อพี่น้องเด้
ไอ้มันี
ด เนาะมาจัดมาก่อนพี่
ผัดแนวหน้ากับมอบให้พ่อจันเนาะติ
เดี๋ยวนะมอบมอบให้ผัวแล้ว
เอาก่อนอื่นเด้อเนาะ
โดยอ่ะเนาะ
กราบทักทายสบายดีเด้อเด้อนี่เด้อ
เออ
พอจองพอจองอยู่นี่
เนาะ เห็นว่าเราไปเคยลาเรา ปวดโพใส่เราเราอ่ะ โอ้
เอาเอาเอา
กาวานเฮาน่ะไปยืนอยู่หันบ่ยืนยืนออกมาอยู่นอกบ่
ฮะ
มาแล้วอันนี้เป็นหมู่ว่างแล้วเขาก็ยืนจ้าอยู่พุ่นเลยเนาะ
ส่งวาง เออ
มีมีบ่โต๊ะจักอันหนึ่งเนาะ
เพราะเราว่าหลังจากที่ว่าเพิ่นชันเพนแล้วแล้วเพิ่นให้เอามาอยู่โต๊ะนั่นกะ
เออ
อืม
โดย
ได้เยอะจ้ะ
โต๊ะมองเพิ่นฉันเพลแล้วเดี๋ยวเขาจึงเอาโต๊ะมา
แมนแมน
พอได้เห็นวาง
มา
วางเครื่องวางของก็ได้เพิ่นนะ
แม่น
เนาะ
พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นปักกี้
อืม
เนาะ
เดี๋ยวแต่งข้าวเก่าความนี้นี่เนาะ
เจ้าไปร่วมหรือบ่
ยังอยู่ไหน
ไปแม่สิได้อะไร
อยู่บ่แล้วบ่ทันนี่เนาะไปทันเดี๋ยวเตรียม
<laughs> มีมียังเอาไปรถ
น้องมีอยู่ น้ำหวานได้จ้ะแล้ว น้ำหวานยังยัง ให้เพิ่นผสม ให้เพิ่นเป็นเป็นธง
แม่
เอา
เป็นธงไป
แมนแมน
ไปเป็นถุงเลยก็ได้แยกเอาก่อน
เพราะว่าเพิ่นจัดอัน ตัวในในวัดหันเพิ่นจัดแล้วแล้ว
เออเป็นยังเดี๋ยวเฮาไปสมทบน้ำเพิ่น
โดย เพิ่นบอกว่าถ้าบ่ทันกับใบผู้อื่นก็ได้เพิ่นน่ะเพิ่นว่าสิเก็บไว้ใส่ตู้ไว้
อืมเพิ่นจะแล้วเพิ่นจะเพิ่นจัดแจงเองเพิ่นเนาะ
มีมีแผนกแม่ครัวเพิ่นอยู่
โดยโดย
นี่บ่เอาเป็นนี่บ่
โดย พอแล้วทางใน
ข่อยว่าเจ้ายกมาบ่ถงจะเอาไปเบิดเลย
เที่ยวไปที่เลยอ่ะ
ก็เอาไปวัดที่ได้ว่าแล้วว่าจกก่อน
เอาเอานมมากล่องนึงก็ได้เหรอ
เป็นสามสีเนาะ
วันนี้
เนาะ
ไผซีเป็นวัดเป็นไองานนี่แหละไผพี่น้องเลย แต่บ่แม่นสุดท้ายโทษว่าจันก็แม่น้องเชอบาทนี่
มีทั้งของหวานมีทั้งนมข้น
พร้อมเลย <coughs> เนาะ อืมบาทนี่
มีอย่างไง
นะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทั้งสบุญก็ได้มาเอา <laughs> โอ้ยได้หัวได้ไหมหัวย้ายหัวหน่าเคยล่าอะไร
ได้ถุงเล็กที่เพิ่นว่านะว่า
เอาวางรถวางรถเป็นเพิ่นแหละนะ
ถุงเล็กที่เฮาอันนี้ไว้วางอยู่
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวป้าจัดการให้ก็ได้
อืม
ป้าเราไปเอาอยู่ภาพภาพ มีแต่เอาหมักไหม้ออกมา
โอ้ถ้าอยู่เป็นกะจีนิ่มปีนั่นนะคอยเอามาแจกนะกะจีน่ะกรอบๆนะ
แม่น
อืมอืมอืมนิ่มได้เขาใส่ถุงสองซ้อนนี่
อ่า นิ่ม แมน
มาก็เอาออกมาเนี่ย
บ่ตั้งกรอบมาแต่น้ำเพิ่น
เพราะว่าปีกายนี่นั่นใส่แก๊ส ใส่คอม
แมนกรอบปีกายนี่
ไม่เนาะ อันนี้ไปร่วมพระเข้า
เออ ไปไปร่วม ไปร่วมพระเข้าไปร่วมมันนาหม่องเพิ่นนานาแต่ง ที่สบูนไปเมื่อกี้นี่แหละ อ่ะจักร้อยแม่น้องเชอร์กะจี
เขาจี้พันสาม
พันสามก้อน
เลยพันสามร้อยก้อน
เอ อ พันสามร้อยก้อน เนาะ เดี๋ยวสักหน่อยเพิ่นก็ได้รับประทานสันเพลแล้วพ่อพี่น้องเลย อ่ะก็สิประมาณนี้ก่อนพ่อพี่น้องเลยเนาะทางสบุญก็สิได้เลาะเบิ่ง รอบๆวัดเนาะ ดังลงดอกลงทานพ่อพี่น้องเลยฟ้าไฟ มีอย่างแน่เนาะนี่ก็มองเชียงโซกเชียงซีพ่อพี่น้องเลยเชียงซีแบบว่าบัวซา เนาะพายอยากฮู้ ว่า อิหยัง อยากฮู้ ดวงชะตาของคนเป็นจังใดให้มาอยู่หม่องนี่เนาะ โดยหมู่ทานหมู่เงินเนาะ โดย พี่กับลุงเราก็สิเป็นวินเด้ เงียงไส้เงียงครัวอยู่
สบายดี บุญประเพณี
<laughs> จะสิได้หาชื่อวิตามินให้เรากินอยู่จบงานนี่ <laughs> อีตนเราอยู่นี่ หม่องนี้หม่องเพิ่นนั่นน่ะเอาข้าวมามู่บ่ลุง โอ้คือหม่องนี้เพิ่นจัด หม่องแต้มเนาะ มองว่าไผจักโลจักโลแต่ละเฮือนมาได้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งขอเบิ่งน้ำในเด้อ เนาะนี่เพิ่นก็สิติด ได้อยู่เก้าเก้าโลเนาะอันนี้ อ๋อเอ้ย อ่ะ เพื่อเพิ่นได้มา ได้หมูเข้า ตอนนี้เราจดมาแรงเราเป็นข้อซกนี่ <laughs> มองแผนกกันนะจดเข่าจดน้ำเนาะแต่ละเฮือนเพิ่นมามู่มาหยังปล่อยพี่น้องเอ้ยกะทั้ง
ฮัลโหล เออตอนนี้กับคณะสายบุญจากบ้านพุทธยานางมาฮอดแล้ว
พ่อเนาะลุงโฮมเพิ่นมาทางนี้เนาะ
ขอยังเชิญเจริญพรมาทางศาลาเด้อโยมเม
โอ้ย
คณะสายบุญจากพุทธยานางเนาะเพิ่นก็ได้มาฮอดแล้วพร้อมด้วยน้องน้อยนักเรียน
อ่ะนี่ก็แผนก ทางครูบาอาจารย์เนาะ
มาแสดงศิลปะวรรณคด
โอ้ย
ี
ไป
ขอ
ก็สิประมาณนี้ไปพี่น้องเลย
เรียนเชิญเจริญพรขึ้นทาง ศาลาเด้อก่อนเด้อโยมแม่เด้อ
อ่ะ
โยมแม่โยมแม่แรดเนาะนำหน้าพาทางโยมแม่แรด
ก็สิเพิ่นให้กองบอกกองบุญ
เออ ขึ้นขึ้นศาลาทาง
เนาะ กะสิ เลาะเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ย
เออคณะสายบุญจากจากพุทธยานางเข้ามาในวัดเลยเด้อ หลังจากที่จอดรถแล้วเข้ามาในวัดเลยแล้วก็ขึ้นมาทางเทิงศาลา
แล้วก็ทางแม่น้องเซอร์กำลังจัดเตรียมเนาะ
อ่าขอเชิญขึ้นมาทางเทิงศาลาเลย
กำลังจัดเตรียมอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยนี่ก็พี่น้องน้องๆนักเรียนนี่ก็เตรียมรอท่าซ้อมพอดตอนเที่ยงพอแล้วเนาะ ตอนเที่ยงซ้อมพอดอีกเทื่อนึงเนาะ อ่า นักเรียน ซ้อมทางเที่ยงก็มาพอดกันบ่โดย ฮะ ไปแล้วเว้ยซ้ายเลย
เออตอนนี้ก็เวลาอยู่ สิบเอ็ดโมงห้านาที
เอ้า
อ่าจะได้มนต์พระเดชพระคุณพระแม่ครูบาอาจารย์สารภัตตาหาร
<laughs> กินนี่ยืนกอดป้าอยู่จักกับป้ากับว่าแต่ว่าหาลานเวนบาทดิ
เพลเนาะค่ะหน่อย
หาผมดูหาแล้วเว้ยซ้ายด้วยค่ะ เออ เอาไปไปมาหาลานเวน
อาจะแลจัง เรียกห้องถึงพ่อแม่ประชาชนเนาะ
อ่ะเอา
ที่ที่ภูเขาก็
จักไปใส่ไปกินนี่
ถ้าเราตกลงกันเอกภาพกันว่าในบุญปีนี้ และก็บ่ให้
เอา
ขาดตาเลย
เออตอนนี้คณะเจ้าภาพ เอ่อ ของบุญเนาะเพิ่นได้มาฮอดแล้ว
ก็ เด้อพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้ปีนี้บ้านเฮาก็สิเป็นที่หมู่บ้าน ที่ร่วมแห้งร่วมใจกันเนาะอ่า มาทั้งแผนกกระปุ้นบัดนี้ยืนอยู่หน้าเหี่ยวอยู่บัดนี้เนาะ อืม อ่าขอชิมก่อนบ่ได้บ่ สบายดีเนาะ
ใครอยู่ทางไหนเจ้านะ
คนนี้ป้าแล้วกลางโต๊ะไว้ให้นะ
นะ
โคนข่อยสิไปทั้งบ่จันผู้วันนี้
โอ้มันห่มที่
โดย
โอ้
มันโหมแน่นี่มันแดดเบิดมือ
เอาแล้วข่อยจะมาซ่อนอยู่นี่นะ
อ่า
มันห่มแน่จังดอก
กระปุ้น อ่าโต
กำลังว่าสิว่าเพิ่นสันเพนแล้วเลยสิสิจ่ายเลยว่าเจ้าเด้
คือกันคือกัน
เพราะว่าคันเฮาสิรอช่วงนั่นน่ะมันสิค่ำ
ยันน้ำ อย่างหนึ่งกับข้าวผัดขัวมีก็ยันแบบมันมันชืด
แม่นมันสู้เนาะเดี๋ยวสิรอให้เพิ่นสันเพนแล้วก็สิลุยเลย
ก็สิ ลุยเลยแล้วก็เพิ่นก็สิได้อะไรฉันนี่เพิ่นก็กำลังสิย่อผ้าขาวขึ้น
หรือว่าเอาไปหม่องนี่จะบอกห่มหัวจังเนาะคนบ่ทันได้เฮเนาะ
อยู่แม่นอยู่นี่ดีได้อยู่นี่
โอ้เอาไปหั่นบ่
ค่อยๆนั่นค่อยสิอันนาใหญ่โตไปข้างบ่จานพุทธ
อืม
บ่ไหวได้ไปยืนหน้าเหี่ยวอยู่หั่นเนาะ
แม่และอันนี้คือกันนะนี่ ไปพุ่นดีหรืออยู่ใส่ดีเนาะ
อ่า แต่ว่าไปพุ่นค่ะมันสิบ่มีหม่องบ้างกับพุ่นเจ้า
มันแบบบ่มีหม่องว่างอันนี้ย่าแล้ว เฮาอยู่ห่มอยู่เด้
แต่ว่าเจ้าไปตะวิทหันเจ้าไปวงกลมตอนนั้นหันดี
ข่อยยันว่าคนมันเต็มข่อยว่าข่อยก็เลยมาอยู่นี้
โอ้ย
เริ่มให้เพิ่นสันเพนแล้วว่าเนาะ
แมนแมน
แล้วจังหรือว่าสิซิมก่อนก็ได้
เอาเดี๋ยวก่อน <laughs> ก่อนมาวันนี้บ่มีแล้ววันนี้เนาะ กระปุ่นมาจากไสเฮ็ดเองบ่
บ่สร้างอยู่บ้านธาตุ
เจ้าเก่าบ่
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
อ๋อ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเดิมไปเอาแต่เศร้าพุ่น
โดยโดย
ให้เพิ่นเฮ็ดให้สี่ชุด เลยเอาเอาลงมาสักนี้ก่อนมันหมดจะเอาลงมาอีก
แม่น ไปเฮ็ด
เก็บไว้ไปอันอุ่นไว้ไปสู่สร้างเพิ่นกินมื้ออื่นแน่ว่ะเพราะว่าเอามาทางบ้านเขาจะได้สร้างโอ้ใส่นอว่ะ
อืม
เอามาซีมได้เด้อเพิ่นว่า
เลยชวนเพิ่นมาอยู่เพิ่นน่ะบ่มาเนาะ
แม่น
ไปท่านโอเคเนาะเดี๋ยวทางสบุญก็สิขึ้นไปเบิ่งบ่ทองมีก่อนสิชวนเพิ่นไปโฮมพุ่นแหละ
โดยโดย
ป้าเรากลางไว้มันบ่ไหวได้นี่โดยเนาะสบายดีเด้อเนาะ ไปไปพี่น้องเอ้ย ว่าสิ ประมาณนี้ก่อนไปพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คือ ทาง เอากับข้าวกับน้ำมาเต้ามาโฮมกันเนาะ รับสินรับไข่ไปพี่น้องเอ้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ทางแม่น้องน้ำพิงก็สิไป
อานี่ก็ได้ว่าพ่อเลยนางวาดเนาะ
หาทางบ่ทองมีก่อนไปพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นกำลังสิ
ก็ได้ มาบริจาคเขา
สั่นข้าวสั่นน้ำแล้วเนาะทางสบุญก็สิได้ลงมาแจกจ่าย
ชาว ถ้าสามรู้
อาหารการกินเนาะ
ถ้าสามรู้
โดยจากใดก็ สำหรับคลิปนี้ทางสบุญขอขอบคุณขอบคุณทางพี่สิริวัลหลายๆเด้อรอแล้วก็ทางแม่ใจดีเพิ่น
เออพ่อแหล่ก็มาว่า อะไรที่เขาเช้า
ที่ได้ส่งกับเขามาอยู่ทางต่างประเทศเนาะโดย
สี่รู้ ทำหนึ่ง
คลิปนี้แม่น้องน้ำพิงขอว่าสบายดีสบายดี
ที่ไปสู